สวัสดีครับผมพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้องครับเช้านี้ครับ เตรียมเมนูอาหารครับ นี่คือผักไปใส่นึ่งปลาครับ ส่วนพ่ออาชิตาก็ตำแจ่วเรียบร้อยแล้วครับ นี่ แจ่วใหญ่ครับ นี่คือแจ่วที่พ่ออาชิตาตำครับ นี่ผักเตรียมครับ แล้วก็สิมี นี่กำลังนึ่งข้าวครับ นี่ปลาเอือบไปนึ่งครับ นี่เนื้อหมักไว้ย่างครับ แล้วก็ดังไฟครับพี่น้อง ก่อไฟแล้ว ดังไฟติดอยู่ตัวนี้ บ่แม่นสิได้เมียอีหลีบ่พี่น้อง ดังไฟติดเลย ดังไฟติดเสยว่าซั่นแหม ครับ ก่อไฟไว้ย่างเสือครับ อันนี้ก็สิส่ายข้าวได้บาดนี่ บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้อง 7 โมงหน่อยๆ คือเฮาตื่นไปตลาดตั้งแต่ตี 5 ครับ ก็เลยมาเร็วเนาะ มื้อนี้ในบ้านมีงานครับ มีงานบุญ ป้าวันเพิ่นก็ไปงานบุญนะครับ ไปตักบาตรนำเขา ป้านางก็เลยออกมาช้าแหน่ครับมื้อนี้ เพราะว่าต้องไอ้ทางบ้านนำเนาะ ป้าวันตักบาตรแล้วพุ้นติครับ สิได้ออกมา พออาชิตาก็กินข้าวนอน บ่ได้นอนแต่มื้อคืนพุ้นว่า บอกบ่าวโทนว่าเดี๋ยวขึ้นไปนอนข้างบนก่อนพุ้นว่า แต่แท้เพิ่นละไปไลฟ์สดไปถ่าย <laughs> บ่หลับบ่นอน บ่ทันได้นอนแต่มื้อคืน ตั้งแต่มื้อวานพุ้น โอ้ย พ่ออาชิตะบ่ได้ทะลุมิติอย่างเดียวครับพี่น้อง ทะลุฮอดกาลเวลาพร้อม <laughs> ถ้าการสิทะลุมิติได้นี่ต้องทะลุกาลเวลาพร้อมเลยครับ นี่เดี๋ยวย่างเสือไว้ถ่าพ่ออาชิตาครับ หอมๆ ปลาเดี๋ยวไปนึ่งครับ ปลานิลครับ นึ่งใส่ผักหลายๆนะครับ พี่น้องนี่ อ้าวมาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว ปะนางมาแล้วครับ วันนี้ออกมาเร็วครับ เพราะว่าพออาชิตามานะครับพี่น้องเราก็เลยต้องมาเตรียมนั่นเตรียมนี่พอลุงอยู่พอลุงมาจังซี่ก็ต้องมาเตรียมนั่นเตรียมนี่มาแต่เช้าครับหรือว่าทีมงานรถตู้อยู่ เราก็ต้องเตรียมแต่เช้าครับแต่ว่าถ้าบ่มีคนอยู่เราก็ เวลาปกติครับก็8 โมง นะครับ เครียด เครียดงอน
ฮะ
มันงอน
งอนอะไร
งอนดีไม่ได้ออก
อ๋อ
หมาเมินเนี่ยเคยเห็นไหมหมาเมินอ่ะ แบบเราเดินไปหาอย่างงี้หันหน้าหนีเชิดเชิดใส่อ่ะ เครียดจัด เมื่อคืนก็ไฟกับไอ้ที่นอนไปแล้วรอบหนึ่ง
จากที่เราให้อาหารปกติลดสักครึ่งเลย มันมีระบบมัน
ลดลงไปก่อน
อืม
ให้ อาหาร
อาหารเม็ดว่าจะไม่ให้กินเนี่ยก็ไม่เอาต้องกินเป็นอาหารเร็ว
ก็แช่อาหารเม็ดไว้ไงแช่ให้มัน
ๆอืม
ละลายเลยแช่ให้มันยุ่ยเลยอ่ะ ค่อยให้มันกิน
มันลำไส้ได้ไม่ทำงานหนักนะ ลูกพี่ไปนอนไหน
นอนอยู่ข้างบน
อ๋อ
ไม่นอนด้วยแหละ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ไปทำอะไรกัน
แกนั่ง
นั่งกินเบียร์
ไอ้โซเชียลแกไง
อ๋อ
ไลฟ์สดถ่ายคลิปคุยนู่นคุยนี่กับคนนู่น ทะลุมิติไม่ได้ทะลุมิติอย่างเดียวทะลุกาลเวลาด้วย
ไม่ไหว
<laughs> ถามเมื่อเช้าเอากาแฟไหม จะไม่ให้นอนเลยเหรอแก
มันนอนเลย
จะไม่ให้นอนเลยเหรอแกบอก
ว่าสิแวะซื้อบักอื้อแล้วเอามา ต้มให้มัน
ลงบึง ลงสื่ออยู่ตลาดมา
เออก็ได้กล้วยน้ำว้าก็ได้กล้วยเอางอมๆอ่ะกล้วยน้ำว้า แล้วก็ขูดเอาแต่เนื้อมัน ไส้มันไม่ต้อง
หัวหน่อย
อืม นึ่งปลาเหรอ
นึ่งปลาย่างเสือไงนะหมักไว้แล้ว
อืม
ไฟก็ ติดไว้แล้ว
เสียไปแล้ว อันใช่อยู่บ่
กินไม่ได้
เบิงเพิ่น เบิง
ไม่ได้
คุณน่ะสันไส้เด้
มันกินแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังอาหารเช้ายังไม่ได้กินนะ
อ๋อ
ยังไม่ได้กินอะไรอ่ะวันนี้
เดี๋ยวแก้ก่อน
มักลงบอก
โอ้โห
นวดในตู้เย็น
หาว
ไม่
มักลงบอกเดี๋ยว
มักหมดแล้วใส่เขาเลยใส่เขาได้แล้วได้เวลามันแล้ว เรียบร้อยครับพี่น้องกะเช้านี้ วันนี้เฮาก็สิย่างเสือนำ
สวัสดีนะ สวัสดีนะ
ย่างเสือนำ หนึ่งป้านำ ปะนางมาฮอดนี่ยังบ่ทันสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เลยนี่ <laughs> เบิ่งเพิ่น เบิ่งเพิ่นเห็นอาหารบ่ได้ หายกิน
แต่
แอวกินเป็นเด็กหน่อยพี่น้องเอ้ย
ไม่ต้องเยอะ แค่อิ่มพอแค่อายุ
พอชิตาว่าโอ้ ไผละสิอุ้มได้บัดนี้พอชิตาว่า
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นบ่ปะนางสวัสดีบ่าวโทษแล้วพี่น้อง <laughs> ต้องถือกล่องใส่เพิ่นครับพี่น้องเพิ่นจังสิสวัสดี
เอาบันไดก็ต้องสวัสดี
เฒ่าปานใดก็ต้องสวัสดี <laughs> ถือกล่องย่างใส่
แต่ไม่กล่อง
เบิ่ง นะ
เอาหน่อย
ทำไม ทำไม
ไม่ใช่ของที่ใช้แบบ
ทำไม
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากพี่น้อง FC ครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานรถตู้นะครับเนาะส่งกำลังแรงใจให้กับ ครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งครับ ฝาก พ่อพี่น้อง FC ให้การสนับสนุนทุกช่องทางนะครับเนาะฝากเบิ่งแย่งซอยกันครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับย่างเสือหอมๆกับหนึ่งป้า
เดี๋ยวก่อน
นัวๆครับพี่น้อง
ให้มันนั่นก่อน
สวัสดีครับ